กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีลูกหมู3ตัว อาศัยอยู่ด้วยกันในป่าอันแสนสุข ลูกหมูตัวที่หนึ่งชื่อโจ ชอบเล่นสนุกไปวันๆ ไม่ค่อยคิดอะไรมาก ลูกหมูตัวที่สองชื่อโจ ก็คล้ายๆกัน ชอบความรวดเร็ว ไม่ค่อยพิถีพิถัน ส่วนลูกหมูตัวที่สามชื่อจิ๋ว เป็นลูกหมูที่ฉลาดและรอบคอบกว่าเพื่อนๆ วันหนึ่ง คุณแม่หมูบอกให้ลูกๆ ออกไปสร้างบ้านของตัวเอง เพื่อจะได้ปลอดภัย วันนี้จึงเป็นวันเริ่มต้นการผจญภัยของพวกเขา ลูกหมูโจ้รีบวิ่งไปหาฟางแห้ง มาพาดพาดวางวางเป็นบ้านหลังเล็กๆ อย่างรวดเร็ว เขาภูมิใจในบ้านที่เสร็จเร็วทันใจของตัวเองมากๆ ส่วนลูกหมูโจก็อยากได้บ้านที่แข็งแรงกว่านิดหน่อย เขาจึงไปหาท่อนไม้แห้ง มาวางซ้อนๆกันอย่างรีบเร่ง คิดว่าแบบนี้ก็แข็งแรงพอแล้ว แต่ลูกหมูจิ๋วสิ เขาใช้เวลาคิดและวางแผนอย่างดี เขาเดินสำรวจ เลือกหาไม้ที่แข็งแรงจริงๆ แล้วก็ค่อยๆตอก ค่อยๆทากาว จนบ้านไม้ของเขาสวยงามและมั่นคงเป็นที่สุด วันหนึ่ง เจ้าหมาป่าจอมเจ้าเล่ห์ก็เดินผ่านมา มันเห็นบ้านฟางของโจ มันก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วเป่า ฟู่ บ้านฟางก็ปลิวว่อนไปทันที โจตกใจมาก รีบวิ่งไปหาโจที่บ้านไม้ โล่งใจไปทีที่ยังมีเพื่อน แต่แล้วเจ้าหมาป่าก็มาถึงบ้านไม้ของโจ มันสูดลมหายใจเข้าลึกอีกครั้ง แล้วเป่า ฟู่ท่อนไม้ก็กระเด็นกระดอนไปไม่เป็นท่า โจกับโจวิ่งหนีสุดชีวิต แล้วพากันไปเคาะประตูบ้านของจิ๋ว ทันใดนั้นเอง เจ้าหมาป่าก็มาถึงหน้าบ้านไม้ที่แข็งแรงของจิ๋ว มันสูดลมหายใจเข้าจนพุงป่อง แล้วเป่า ฟู่ ด้วยแรงทั้งหมดที่มี แต่บ้านของจิ๋วก็ยังคงตั้งตระหง่านไม่ไหวติง เจ้าหมาป่าหมดแรงไปเลย มันเห็นว่าบ้านของจิ๋วนั้นแข็งแรงจริงๆ จึงยอมแพ้แล้วเดินจากไป ลูกหมูทั้งสามตัวดีใจมาก โจ้กับโจได้เรียนรู้แล้วว่าการวางแผนที่ดีและทำงานอย่างรอบคอบ แม้จะใช้เวลากว่า แต่ผลลัพธ์ที่ได้นั้นคุ้มค่าและปลอดภัยที่สุด พวกเขาทั้งสามพี่น้องจึงอยู่ร่วมกันในบ้านที่แข็งแรงของจิ๋วอย่างมีความสุขตลอดไป